มาซื้ออาหารแช่แข็งค่ะ เยอะแยะเลย ซื้ออะไรดี อันนี้อะไรอ่ะ ไก่นักเก็ตหรืออะไร เต็มเลยค่ะทุกคน จะกินอะไรดี ขนมปังแช่แข็ง พิซซ่ากล่อง 49 โครน อันนี้แผนกปลาค่ะ ปลาแช่แข็งปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลาบ้านเขานะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ เนี่ยค่ะเป็นกล่องแดงๆเนี่ยค่ะเป็นปลาซาบะ แกะก้างออกหมดแล้วนะคะเหลือแต่กระดูก อันนี้แซลมอน กุ้ง แช่แข็ง นี่ล็อบสเตอร์ กล่องเท่าไหร่คะ229 ตู้ปลาลัก เต็มเลยค่ะปลาลักปลาลักเป็นชิ้นๆนะคะ แช่ฟรีซแช่แข็ง อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็ดหรือห่านคะเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลย น่าจะไก่งวงค่ะ ไก่งวงหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันไม่ได้เขียนนะคะ ไม่ใช่เป็ดค่ะ อุ้ยอังกะ เป็ดค่ะ เป็ดตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่มาก ตัวละ39เหรอ เนี่ยจ้ะ กิน3 วันก็ไม่หมดแม่หก เป็ดหรือห่าน เป็ดค่ะ แต่ตัวใหญ่มาก กินไม่ไหวค่ะทุกคน ซื้อน้ำตาล ไปด้วยดีมั้ง น้ำตาลปึกค่ะ น้ำตาลปึกบ้านเรา น้ำตาลปึก น้ำตาลปึก ซื้อน้ำตาลทรายด้วยดีกว่า ล็อกน้ำตาลทราย ข้าวสารก็มีนะคะ นี่ค่ะ มันจะเขียนบอกข้าวจัสมิน 2 โล 69 69 70 69 90 ก็เท่ากับ 70 แต่รุ่นนี้เคยซื้อไปแล้วค่ะ มัน ไม่อร่อย ซื้อน้ำตาลจะน้ำตาล น้ำตาลเผื่อไปทำขนม ตาลทราย โอ้เดี๋ยววันหลังมาเอาดีกว่าค่ะ หนักแล้ว ไม่ไหวละ ได้มันเทศมาด้วยค่ะ นะคะมันเทศ เทศ มันเทศ มันเทศ แบบนี้มักกะโรนีค่ะ พาสต้า พาสต้า มักกะโรนี วันนี้แป้งทำขนมปัง ช็อกโกแลต ไปทำขนมค่ะ ถั่วอัลมอนด์นมก็มีนะคะ นมข้น อันนี้แผนกนี้ อันนี้บ้านเราเขาเรียกอะไร กินกับกาแฟ เนี่ยจ้ะ เขาเรียกผงอะไรนะบ้านเรา นึกไม่ออกค่ะ ชื่ออะไรอะไปใส่กาแฟนะคะ เวลาเรา ชงกาแฟเราก็ใส่กาแฟนะคะ พวกนี้เครื่องดื่ม ไม่รู้จะกินอะไรคะทุกคน ได้มันเทศจะไปทำ ขนมค่ะ อันนี้แผนกยาย้อมผม โกรกผมค่ะโกรกผม กระดาษทิชชู่ ฝั่งนี้ก็ผลไม้กล้วย ซื้อขนมปัง ขนมปัง พอแล้วค่ะหนักแล้ว ไปดีกว่า คิดตังก่อนนะคะ